สวัสดีครับ ตอนใหม่มาแล้วก็คือ เหมือนเดิมฮะ ผมอ่านบางอย่างในเว็บบอร์ด แล้วก็ มาเล่าให้สู่กันฟังว่าคิดยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นบอร์ดเดิมฮะ Experience Dev ผมอยู่ในบอร์ดนี้ค่อนข้างบ่อย นั่งอ่านไปเรื่อยๆ ก็สนุกดี อ่ะเขามีผมว่าคำถามนี้น่าจะมีคนติดใจกันเยอะแหละ และมีประเด็นที่ผมอยากเล่า คือเขาถามว่า เฮ้ย developer ถ้าเกิดว่าคุณเขียน to do หรือ fix me ใน your code เยอะๆอ่ะ คุณได้กลับไปแก้มันหน่อยไหม แล้วก็จัดการกับมันยังไง คือเขาบอกว่า repo เนี่ยมี to do กับ fix me ที่ไม่ถูก fix เยอะมาก Engineer ก็คือพยายามจะบอกให้สร้าง ticket เพื่อให้เราไม่ลืม แต่ว่ามันยากมากเลยที่จะทำเนาะ อือฮึ ครับ โอเค อ่ะ เราไปดูคำตอบบ้างดีกว่า มีคนบางคนบอกว่า เฮ้ย สามารถคุณก็ track ได้ง่ายนี่ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Comment ที่มันถูกแบบเป็น to do ที่มัน search ได้ มันก็ track เห็นยาก ไม่เห็นยากเลย แต่องค์กรฉันต้องมี to do ต้องมี ticket ใน Jira และ ticket ก็จะ comment reference กันไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็บอกงี้ คนนึงบอกว่า to do ต้องมี ticket อีกคนบอกว่า to do เป็น message ที่เป็นใช้ในทีม แล้วก็ notify ว่าแบบโค้ดตรงนี้มันไม่ได้ ideal แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็น แต่ว่า to do มันไม่ถูกลบด้วย manager เวลาหรือถูก deprioritize เพราะทีมสามารถจัดการได้แบบในเวลามันเหมาะสมเนาะ มันก็เลยแบบ เห็นว่ามันมีความเห็นที่มันแตกต่างกันเยอะมากอะเนาะ to do เนี่ย เป็นเรื่องที่ น่าสนใจเพราะผมมอง to do มันเป็นคล้ายๆมีมนี้ เดี๋ยวนะ จะใช้อะไรดีเป็น มันชื่ออะไรนะ IQ Curve Meme ผมเห็น to do อ่ะ แม่งคล้ายๆกับมีมนี้เว้ย copy รูปมาก่อน ถ้าผมใส่อ่ะ มันจะบอก use to do in code never use to อันนี้ก็คือบอก อันนี้บอกว่า use to do never use to do no one gonna fix it ครับผม แล้วคิดว่าพอถึงจุดหนึ่งก็กลับมา <laughs> use to do เฮ้ยแต่ผมอ่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวละกัน ว่า ผมไม่เชื่อว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ เพราะมันมีสามค่ายแบบนี้เลยอะแล้วบอกไงก็คือผมคิดว่าระดับแรกอะสุดท้ายมันในระดับเบื้องต้นน่ะมันจะเป็นอารมณ์ว่าแบบเป็น มันจะเป็นอารมณ์แบบ junior dev หรือเป็น developer clumsy ก็ได้ lazy dev don't fix anything any complaint I will just to do คือถ้าใครมา complain ก็จะ to do ไว้แล้วรีบๆส่งให้มันผ่าน ซึ่ง ไอ้แบบนี้อาการที่มันเกิดก็คือ to do มันก็จะงอก ใช่ไหม ก็จะเป็นปัญหา ก็คือ และเพราะ จริงๆมันก็มีแบบนี้เยอะแหละฮะที่แบบเราใช้ to do เป็นเหมือนกับอะไรเป็นทางแบบชุยๆที่จะออกไปว่าไม่แก้อะไรใช่ไหม แล้วมันก็จะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแทนที่จะเขียนให้มันดีเพราะฉะนั้นพอคนเห็นจุดนี้เยอะมันก็จะไปที่ stage 2เว้ย stage 2ก็จะเป็นแบบ you can use to do เพราะว่า no one ever fix it ไม่มีใครกลับไปแก้หรอกบ้าหรือในโลกความเป็นจริง to do ก็คือจะอยู่ไปอย่างนั้นตลอดกาล fix immediately quality first อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งโอเค มันก็มาจากประสบการณ์ในช่วงต้นแหละที่แบบว่าพอทำ to do ขึ้นไปแล้วแบบมันไม่มีใครแก้เนาะเหมือนเป็นทางออกก็เลยมองว่า to do เป็นบาปเป็นอะไรที่มันขี้เกียจใครไม่มีใครแก้หรอกเพราะฉะนั้นคุณไม่ใช้ถ้าคุณมีอะไรคุณต้องแก้เดี๋ยวนี้ทันทีทันใดห้าม ทิ้งไว้เลย ซึ่งจริงๆอ่ะวิธีแบบนี้มันมีปัญหาเยอะมากๆนะฮะเพราะว่า sometimes solution appear after a while คือบางครั้งอ่ะเราอาจจะมองเห็นปัญหาบางอย่างแต่การจะบอก solution ว่ามันจะแก้ยังไงให้ดีอ่ะมันจะเห็นชัดขึ้น ในตอนที่แบบว่าโค้ดมันเริ่มโตขึ้นมาแล้วบ้าง ตอนที่เราเริ่มเห็น pattern บางอย่างแล้วบ้าง ผมยกตัวอย่างง่ายที่สุดนะ example cache ใช่ไหม คุณอาจจะทำเป็น ตอนที่แบบคุณมีทำสตาร์ทอัพทำเร็วๆอย่างเงี้ย cache ของคุณน่ะถามว่า คุณมีแค่แบบเซิร์ฟเวอร์เดียวหรือ port เดียวอย่างเงี้ย คุณ cache คุณอ่ะคือคุณใช้เป็น memory ก็ได้เพราะคุณอาจจะมี class cache ขึ้นมาตัวหนึ่ง get ก็คือใส่ get key value ซึ่งอันนี้ก็เป็น map เลยอ่ะคุณก็ไปมีแบบ map kv map kv cache data อย่างเงี้ยก็ cache data set key value ตอน set ตอนอ๋ออันนี้ set ตอน get ก็คือ get key เนาะไม่มีอะไร โอเค อันนี้มันคือในช่วงต้นใช่ไหมซึ่งจริงๆมัน แต่ว่าไอเนี้ยคุณจะรู้ว่ามันสเกลไม่ได้ เพราะว่าคุณ cache เป็น memory ปุ๊บ พอคุณทำ horizontal scaling แล้วคุณมีเริ่มมี2 server 2 process อะมันไม่ได้แชร์ memory กัน มันไม่ใช่ process memory กัน มันก็เลย cache อย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อย work ไม่ผมว่า to do use Redis or something else ครับ มันก็ mark ไว้ได้แบบนี้ ถามว่าแบบคือไอเนี่ยการที่คุณ mark ไว้แบบนี้ดีกว่าที่คุณพยายามใช้ Redis วันนี้เลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจริงๆในวันที่คุณสมมุติคุณทำ business อยู่ คุณยังใช้เซิร์ฟเวอร์1ไปอีกประมาณ 2-3 ปี ใน 3 ปีข้างหน้ามันอาจจะมี solution cache ที่ดีกว่า Redis ก็ได้ หรือเมื่อ Redis ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหา license ไปแล้วใช่ไหม เออ ผมจำรายละเอียดไม่ได้กัน แต่มันก็มีประเด็นเรื่อง license เพิ่งโผล่ขึ้นมาไม่นานมาเนี้ย เออ เพราะฉะนั้นน่ะ ถามว่าจุดที่คุณควรตัดสินใจแก้มันน่ะ จริงๆมันอยู่ในเวลานี้ไหมคำตอบคือไม่ มันในเคสนี้จริงๆอ่ะ การวาง to do ไว้ว่าเฮ้ย ไปตัดสินใจทีหลัง หลังจากที่มันใกล้มีปัญหา มันดีกว่าเว้ย ซึ่งคุณฟังอาจจะแปลกๆ แต่จริงๆ ในหลายศาสตร์ใน software engineering อ่ะ เพราะเราเป็นวงการที่มันไปไวเว้ยหลายๆ ครั้งอ่ะ การ balance ว่าเราต้องตัดสินใจแก้หรือวางระบบเผื่อตอนไหนอ่ะ มันเป็น art ที่สำคัญมากๆ เผื่อเร็วไปก็มีปัญหาเว้ยอย่างเงี้ยเราเผื่อใช้ Redis เร็วไป เอ้าสักพักหนึ่งตอนที่สเกลจริง Redis ติดปัญหา license แล้วอยู่ดีแม่งเก็บตังค์ขึ้นมาอยู่ดีมี กับกลายเป็นมีของใหม่ดีกว่ามา แล้วก็แต่เราผูกกับ Redis แล้วอะไรแบบเนี้ยก็เหนื่อย โดยที่แบบ ก็โดยที่ไม่ได้อะไรเลย AI คุณไปเลือกโมเดลที่มันดีตั้งแต่วันนี้มันอาจจะไม่ดีในอนาคตก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะบางอย่างอะฮะ มันดีกว่าจริงๆนะ ที่จะปล่อยทิ้งไว้เป็น to do แล้วก็ไปตัดสินใจในอนาคต เพราะนึงถึงจุดหนึ่งอะ ผมคิดว่า ถึงจุดหนึ่งเราเข้าใจว่า to do is okay but need to be maintained จริงๆพอถึงระดับหนึ่งอะส่วนตัวผมเชื่อจริงๆนะว่า to do อะคือใช้ไปเหอะ ก็ใช้เต็มที่ แต่มันต้องถูก maintain และต้องถูกแก้เป็นระยะระยะ โอเค มันไม่ถึงกับต้องถูกแก้เป็นระยะระยะด้วยซ้ำไปอ่ะคือจริงๆเขาเรียกว่าผมไม่เรียกว่าแก้กับผมเรียกว่ามันต้องถูกรีวิวเป็นระยะระยะ เพราะมันไม่ใช่ว่า to do ทุกอันแม่งต้องแก้ไว้บางอันแม่งกลายเป็นว่าเอาเข้าจริงแม่งไม่มีปัญหาอย่างแบบ อย่างเราอะอย่างแม้แต่ cache อันเนี้ยเอาท้าเพราะว่าโอ้โห business เรามันไม่มีอะไรที่จะสเกลแล้วเราไปทำ product ใหม่แล้วมาถึงเวลาต้องอันนี้เป็นแค่แบบเป็นแค่ maintenance mode ถึงเวลามารีวิวเนี่ยคือไม่แก้ก็ลบแม่งทิ้งเลย กูไม่ทำแล้วเพราะ business direction ไม่ขยาย product ตัวนี้ทิ้งก็ลบจบ เออ เพราะผมบอกว่า to do need to be maintained คือมันอาจจะถูก มันถูกได้หลายอย่างตั้งแต่หนึ่งรีวิว คือมันต้องมีการรีวิวเสมอแหละ มันต้องถูกรีวิวเรื่อยๆตอนเห็น อาจจะ ignore and wait ก็คือปล่อยทิ้งไว้เหมือนเดิม delete as it obsolete แล้วก็หรือว่า fix accordingly หลายๆคนเข้าใจว่า to do ยังไง คือวาง to do ไว้แล้วไม่ต้องทำ แต่มันไม่ใช่เว้ย to do เรามันควรไม่ได้ควรถูกทำเป็นหุ่นยนต์ ขนาดนั้นมันควรถูกรีวิว แล้วควรถูกตัดสินใจด้วยสติว่าเราจะ ignore เรา wait ต่อ เราจะลบมันทิ้งเพราะมัน obsolete แล้ว หรือว่าเราจะ fix มันไม่ใช่แบบบอกว่ามี to do ปุ๊บต้อง fix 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 เสมอ มันไม่ใช่ มันต้องถูกรีวิว แต่รีวิวแล้วคุณควรตัดสินใจด้วยสติว่าจะใช้อะไรกันจะทำอะไรกับมันกันแน่ โอเค ซึ่งมันมาอันที่3อ่ะปกติอ่ะปัญหาซึ่งผมเจอเยอะมากครับคนที่มีปัญหากับ to do อ่ะอย่างไอ้หมอเนี่ยมันคือ ปัญหามันเป็นอย่างนี้เว้ย สมมุติผมวาดภาพให้เห็นดีกว่า สมมุติเราไปเห็นหน้าจออันนึงอ่ะ เราเห็นแบบในอันนี้นึกถึงภาพจอคอมพิวเตอร์ของเราเนาะ stroke style เป็นนี้ จอคอมพิวเตอร์ของเราก็มีโค้ดนู่นนี่นั่นเยอะแยะแหละ แล้วมันก็มี to do แล้วก็บาบาแล้วก็ to do หลายๆคนจะไม่คือหลายๆคน มันเห็นภาพเนี้ยแล้วมันจะเกิดอาการที่แบบ frustrate รับไม่ได้ frustrate หงุดหงิด ไม่พอใจ มีงานไม่เสร็จอยู่ตรงหน้าแล้วไม่พอใจ แต่จริงๆการตัดสินว่า to do ทีมนี้ to do เราทำ to do ได้ดีหรือไม่ได้ดีอ่ะ เราไม่ได้ดูจากภาพอย่างนี้เว้ย โอเค อย่างที่ผมบอก to do ที่ดีมันต้องถูก maintain เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาจะมองว่าทีมแต่ละทีมใช้ to do ได้ดีไหมอ่ะ เราไม่ได้ดูที่แบบตอนจบมาแล้วมี to do 100ตัวเท่ากับแย่ ไม่ใช่ เราไม่ได้ดูที่ปริมาณอย่างนั้น แต่เราดูเทรนด์คือยังไง คือเราดูว่า เฮ้ย ผมเป็นวาดกราฟ อันนี้เป็น time เป็นช่วงเวลา และอันนี้เป็น Amount of to do ถ้าเกิดดีอ่ะมันคือ to do มันมีการเพิ่มและมีการลดเพิ่มลดเพิ่มลดเป็น wave แบบนี้โอเค อันนี้คือที่ดีถึงแม้ว่า wave นั้นอ่ะจะจบไปที่แบบตรงนี้นะผมตัดตรงนี้ wave อ่ะแม่งอยู่ที่แบบ500 to do อ่ะผมไม่มีปัญหานะเพราะเขาอะรีวิวและ maintain มันเป็นระยะระยะโอเคมันอาจจะ signify ว่าบางอย่างที่ไม่ถูกแตะ ต้องไปลบทิ้งบ้างแล้วแหละแต่มันไม่ได้แปลว่าทีมนี้เขาดูแล to do ไม่ได้นะอย่างเงี้ยโอเคเลยเว้ย โอเค แบบเนี้ยคือเทรนด์ที่โอเคแต่เทรนด์ที่มันไม่โอเคคืออย่างนี้ครับ ถ้าจะบอกว่า to do มันไม่ work อ่ะมันคือมันเป็นอย่างนี้คือมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คือมันค่อยๆถูกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในเวลา ใช่ไหมเพราะอย่างเงี้ยมัน signify ว่ามันบอกว่ามันไม่มีใครดูแล to do เว้ยเพราะทีมเนี้ยใช้ practice to do ไม่ดี และจุดที่คนจะตกกันมากที่สุดคืออะไรคือไอ้ทีมเนี้ย ไอ้ทีมที่2อ่ะแม่งอาจจะมีจำนวน to do จริงๆน้อยกว่าก็ได้อาจจะมีแค่30 to อาจจะมีแค่10ถึง10 to do อยู่ในปัจจุบัน เลยบอกว่าทีมนี้แม่งใช้ to do แย่ทีมข้างบนที่มีการ maintain ตลอดมี wave การปรับขึ้นปรับลงตลอดใช้ to do ได้แย่มากเลยเนี่ยมีของไม่ได้ทำเยอะแยะเลยทีมนี้มีแค่10ดีกว่าแต่คุณอย่าลืมว่า ถ้า to do มันไม่ได้ดูกันตรงนั้นอันนี้เข้าใจผิดกันเยอะมาก คนมักจะเข้าใจว่าทีม A เนี่ยอ่ะ ทีม A 500 to do 10 to do คนจะเข้าใจมักจะเข้าใจว่า ทีม A แย่กว่าทีม B เพราะว่ามี to do เยอะ แต่จริงๆถ้าเป็นผมมองอะผมจะมองว่าทีม B แย่กว่าทีม A เพราะไม่เคย clean up to do ครับ มันเพิ่ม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 ไปเรื่อยๆ นั่นแหละ common mistake เลยของการที่ดูว่า to do ทีมคุณทำได้ดีไม่ดีอ่ะคือเรามักจะไปดูที่หน้าจอเดียวเราเห็นมันเยอะๆเราบอกว่า to do เยอะไม่ดีมันไม่ใช่เว้ยเวลาเราดูคุณไปดูใน Git Commit History แล้วดูว่ามันมีการเพิ่มลดไหม ถ้ามันถูก maintain ตลอดเวลา มัน work ฮะมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนมันอยู่ที่คน maintain ไหม นั้นเขียนขอเขียนย้ำ it's not about amount it's about maintaining โอเค ครับ นั้นสำหรับผมแล้วอ่ะผมบอกว่าคุณมี to do เหอะแต่คุณต้อง maintain แล้วภาพที่ผมต้องการเห็นก็คือภาพที่ to do มันมีการเพิ่มการลดการเพิ่มการลดอย่างนี้ จริงๆทีมที่ใช้ to do ได้ดีอ่ะมันจะเพิ่มไปประมาณหนึ่งแล้วก็ลดด้วยไปทีมนี้มันอาจจะถูกสั่งห้ามว่าต้องเขียน to do ต้องยากจริงๆ แต่พอเขียนทีมันก็เขียนตลอดแล้วไม่มีการกลับมารีวิวอะไรเลย ซึ่งจริงๆผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เทียบกับทีมหนึ่งที่อาจจะแบบมีอะไรติดขัดนิดนึงก็วางทิ้งไว้แต่มีการ maintain ตลอดเวลาทีม A ดีกว่าฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้คุณมองแค่แบบคุณเปิดหน้าจอปุ๊บ คุณสแกนโค้ดปัจจุบันแล้วแบบดูวัดกันแค่ปริมาณอ่ะคุณจะคิดว่าทีม B ดีกว่าทีม A เพราะทีม B มีงานเหลือค้างน้อย ซึ่งมันไม่ใช่ โอเค Practice ของการใช้ Fix Me การใช้ To Do มันขึ้นอยู่กับคุณ maintain หรือเปล่า It's not about the amount หรือ number ครับ It's about maintaining ครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ